สวัสดีครับผม มามากินข้าวเที่ยงพี่น้อง ครรคิตคนภูเวียงครับผม มื้อนี้ก็อีกครั้งครับ กับตำบักม่วง กินกับข้าว หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แล้วก็แกงผักขี้เหล็กครับ ใส่หนังงัว แจ่วบอง หมกหนู เอาไว้หมกหนู หมกกบพี่น้อง ครับ หมกกบ เข้าถุงคือเก่าแหละครับเนี่ย มากินข้าวพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตำมะม่วงครับ ตำมะม่วงพริกแห้ง นี่ครับ คำยังไง น้ำลายแตกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวครับพี่น้อง ครับ มา แล้วลืมเลยขิงเนาะ
ขิงมากก็
มันหวาน
อ๋อ ไม่ใช่ตำ
บ่เปรี้ยวให้
แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง หนังเป็นหนังเลยครับ ใส่หนังงัวครับ เข้ากันครับ อาหารอีสานพี่น้อง
เอามาแลก
แลกของ
เอามาแลกไอ้แกงผักขี้เหล็ก
ไม่ได้
โอ้ แลกกัน
นั่น
ปลาเนาะ ปลา ไปมันกินอะไรบ่ได้ กินจะนอนกินจะแตก หมอเบิดมือตาได้ทำ
เจ้าบอกพี่น้อง ตำม่วงครับเนี่ย
หมูสามชั้น
มีหมกกบครับ หมกกบ พี่น้อง หมกกบใส่ ได้หยัง ปีกล้วยบ่หยวกกล้วย ต้องไม่ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง มีแต่แนวกินบ้านๆครับ แนวกินบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใช่เลย เด็กจริง
ถ้าอยู่กับเด็ก ยาแล้วอะไร
แกงผักขี้เหล็กครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง งัว ครับผม
เอาไป
มาพี่น้องมาข้าวเที่ยงครับ เมนูบ้านๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้ แจ่วบองครับ มาเป็นกล่องเลยแจ่วบอง แจ่วบองนัวๆพี่น้อง ทำยังไงครับ
ความเสียเด้อ
แตง โอ้ยฮ้อน เผ็ดพี่น้อง เผ็ดตำบักม่วง ตำหน่วยเดียวเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวได้กินหลายครับ หลายเลยตำม่วง ครับผม ตำม่วงนัวๆครับน้ำแดกนัวๆ แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง สดกินเล่นนะครับ ครับ คลิปกินข้าวเที่ยงกับอาหารอิสานบ้านๆ จั่งซี้นี่ก็สิจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ มักกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครรคิตคนภูเวียงให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ครับ สวัสดีครับ